จังคอปเตอร์ก็เถียง จากนั้นคอปเตอร์ก็วิ่งไปที่ครัว ไม่เห็นกล้วยที่ยายนำมาฝากแขวนอยู่ นึกอยากกินกล้วยบวชชี จึงชวนแม่ทำ แต่แม่เห็นว่ากล้วยยังแข็งอยู่ รออาทิตย์หน้านะแม่จะทำให้ แต่
อาทิตย์นี้
คอปเตอร์ดื้อไม่ฟังแม่ ถ้ากล้วยนิ่มมันก็จะเละนะครับ ทำเลยเถอะครับนะแม่นะ คอปเตอร์อยากกิน แม่ก็ส่ายหน้า แต่ยอมช่วยลูกทำเมื่อคอปเตอร์อยากกิน คอปเตอร์ก็ตักน้ำตาลใส่หม้อ
ไม่มีตังค์
แม่บอกว่าอย่าใส่มาก แต่คอปเตอร์ก็ไม่ฟังแม่ กล้วยยังไม่สุกมากก็แสดงว่าไม่หวาน เพราะฉะนั้นต้องอาศัยน้ำตาลให้หวานมากๆ คอปเตอร์คิดเช่นนั้นก็ใส่น้ำตาลไปซะเยอะเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จผลออกมาว่า กล้วยบวชชีทั้ง
แข็งทั้งหวาน
แข็ง และหวานเจี๊ยบจนแม่ต้องเททิ้งไปเลย
กล้วยบวชชีหมดไหมอะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้ไงลูก ทำแล้วกินไม่ได้ หลังมื้อเย็นทุกคนก็มาอยู่ชานหน้าบ้าน พ่อกับแม่คุยกับยายถึงสวนมะม่วง ชมพู่ ลำไยที่บ้าน คอปเตอร์ได้ยินก็ถามแทรกขึ้นว่า แต่ไม่มีใครหยุดคุยหรือสนใจคอปเตอร์เลยอย่าเพิ่งกด
หมดแล้ว
ตะวันลอยงอน
กรอบ
งา
เตอร์
คอปเตอร์พูดแล้วก็ตะเบงเสียงดังมากขึ้น ท้ายที่สุดคอปเตอร์ก็ร้องไห้วิ่งขึ้นห้องนอน จนยายเข้ามาที่ห้อง แล้วก็สอนหลานว่า หลานรู้ไหมว่าคนที่ชอบเถียง ชอบพูดแทรก ไม่เชื่อฟังใคร ชอบเถียง ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยหรอก หากหลานอยากให้คนอื่นสนใจ เราก็ต้องสนใจสิ่งที่คนอื่นพูด และเชื่อที่ผู้ใหญ่แนะนำ อย่าเถียง อย่าดื้อกับพ่อแม่